การละครั้งหนึ่งณหมู่บ้านที่แสนอบอุ่นมีเด็กหญิงหน้าตาน่ารักนั่งเล่นดูคุณแม่ทำอาหารอยู่ในครัวเพื่อนบ้านทุกคนต่างพากันเรียกเธอว่าหนูน้อยหมวกแดงตามสีของหมวกที่เธอใส่เป็นประจำและวันนี้เธอก็ได้รับคำสั่งจากคุณแม่ให้นำอาหารและขนมไปเยี่ยมคุณยายซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านข้างๆเอาตะกร้านี้ไปส่งให้ถึงมือคุณยายนะจ๊ะแล้วก็รีบไปรีบกลับอย่าไปเที่ยวเล่นถนถลายที่ไหนไกลอย่าพูดคุยกับคนแปลกหน้าด้วยล่ะเข้าใจไหมคุณแม่คนสวยกำชับด้วยความเป็นห่วงลูกสาวตัวน้อยก็ตอบรับและสัญญาแล้วออกจากบ้านไปอย่างร่าเริง ระหว่างทางไปบ้านคุณยายบังเอิญมีหมาป่าเจ้าเล่ห์เดินมาพบกับหนูน้อยหมวกแดงจึงเข้าไปทักทายหวังจับเด็กหญิงทำเป็นอาหารมื้อเย็นสวัสดีจ้าสาวน้อยมาทำอะไรในป่าตรงนี้คนเดียวเหรอจ๊ะ หนูกำลังไปเยี่ยมคุณยายที่หมู่บ้านใกล้ๆนี้เองค่ะหนูน้อยหมวกแดงตอบอย่างเป็นมิตรแต่กลับทำให้เจ้าหมาป่าคิดอุบายหลอกล่อหวังจับคุณยายของเธอมาเป็นเหยื่อด้วยอีกคน แต่ว่าสาวน้อยเอาตะกร้าเล็กๆไปแค่นี้คุณยายเสียใจแย่เลยฉันว่าเราไปเก็บดอกไม้สวยๆมาเป็นของขวัญเพิ่มกันเถอะหมาป่าชักชวนให้หนูน้อยหมวกแดงออกนอกเส้นทางมันจะได้รีบตรงไปจับคุณยายกินก่อนแล้วดักรอหนูน้อยหมวกแดงที่บ้านนั้นเลย โชคไม่ดีที่หนูน้อยหมวกแดงหลงเชื่อคำชวนแล้วหันไปเก็บดอกไม้และเดินเล่นอย่างเพลิดเพลินจนลืมทั้งเวลาทั้งคำตักเตือนของคุณแม่ไปหมดสิ้นกระทั่งเจ้าหมาป่าเดินทางไปถึงหมู่บ้านข้างๆแล้วจับตัวคุณยายซ่อนเอาไว้ในตู้ก่อนนำเสื้อผ้ามาใส่เพื่อปลอมตัวเป็นคุณยายนอนป่วยอยู่บนเตียงรอให้หนูน้อยหมวกแดงมาถึงแล้วจับกินทั้งยายทั้งหลานพร้อมกันทีเดียว เมื่อหนูน้อยหมวกแดงรู้ตัวว่าทำผิดคำสั่งคุณแม่ก็รีบวิ่งไปหาคุณยายที่บ้านทันทีแต่กลับพบว่าคุณยายของเธอนั้นมีท่าทางและหน้าตาแปลกประหลาดไปจากเดิม คุณยายคะทำไมคุณยายต้องนอนคลุมโปงด้วยล่ะคะหนูน้อยถามด้วยความสงสัย ยายเป็นไข้ไม่สบายยายเลยหนาวจ้าหลานหมาป่าดัดเสียงตอบ คุณยายคะทำไมเสียงของคุณยายแปลกจังเลยคะหนูน้อยถามอีกครั้ง ยายเจ็บคอไอหนักมากเสียงเลยเพี้ยนไปหน่อยจ้าหลานหมาป่าตอบพร้อมแกล้งทำเป็นไอคอกแคกทำให้หนูน้อยหมวกแดงสังเกตเห็นเขี้ยวแหลมในปาก คุณยายคะทำไมคุณยายถึงมีเขี้ยวยาวขนาดนั้นล่ะคะหนูน้อยหมวกแดงถามแล้วค่อยๆเดินถอยออกมาเพราะเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย ก็เพราะยายมีเขี้ยวไว้จับหลานกินไงล่ะเจ้าหนูน้อยคราวนี้หมาป่าไม่แซงทำตัวใจดีอีกต่อไปพร้อมกระโจนมาตะครุบตัวหนูน้อยหมวกแดงอย่างเกรี้ยวกราดแต่โชคดีที่เสียงกรีดของหนูน้อยดังไปถึงนายพรานหนุ่มสองคนที่ผ่านมาพอดี ปังปังปังเสียงปืนดังขึ้นสามนัดพร้อมกับร่างของหมาป่าดิ้นรนอย่างเจ็บปวดนายพรานหนุ่มบุกเข้ามาช่วยชีวิตหนูน้อยหมวกแดงและพาคุณยายออกจากตู้เสื้อผ้าได้อย่างปลอดภัยหนูน้อยหมวกแดงสารภาพความผิดและขอโทษคุณยายที่ตัวเองถนถลายจนได้รับอันตรายกันทั้งคู่ ยายไม่โกรธอะไรหรอกจ้ะแค่หนูไม่เป็นอะไรก็พอแล้วแต่ต้องสัญญากับยายก่อนนะว่าจะไม่เชื่อฟังคนแปลกหน้าไม่เล่นซนจนลืมเวลาแบบคราวนี้อีกหนูน้อยหมวกแดงงบยักหน้ารับคำพอคุณยายเห็นดังนั้นก็ยิ้มรับแล้วเลี้ยงอาหารมื้ออร่อยให้นายพรานแทนคำขอบคุณก่อนทั้งสองจะพาหนูน้อยหมวกแดงกลับสู่อ้อมกอดของคุณแม่ที่บ้านโดยสวัสดิภาพ